ก่อนจะไปทำแชมพู เรามาทำละลายลาโนลีนกับน้ำร้อนก่อน ชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำแชมพูสระผมใช้เอง ด้วย น้ำหมัก ลูกมะกรูดและก็เปลือกมะนาวที่เคยได้นำเสนอเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมลืมบอกไปว่า ลาโนลีนผมได้ละลาย ในน้ำร้อนไว้ก่อนแล้วเพื่อ จะได้ ไม่เสียเวลามากนะครับนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมี อินเสิร์ต การคน ลาโนลีนในน้ำร้อนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูในภายหลังนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรก เทหัวแชมพูไปก่อนนะครับหัวแชมพู N8000 เนี่ยครับเทไปเลยครับ1กิโลนะครับ1กิโลไม่รู้จะเยอะเกินไปหรือเปล่า นะครับ เยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าในสูตรเนี่ยก็บอกว่า หัวแชมพู N70 ใช้น้ำถึง10ลิตรนะครับแต่ใน กะละมังที่ผมเอามากวนเนี่ยมันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึง10ลิตรไม่น่าจะ10ลิตรพอดีนะครับน่าจะ10ลิตรพอดี นะครับ10ลิตรนิดๆโดยประมาณ คิดว่านะครับ นะครับ เสียดายนะครับ แล้วก็ ผงข้นนะครับผงข้น นี่ครับผงข้นปกติ ผมจะใช้เกลือเอาวางตรงนี้วางตรงนี้ เพราะว่าอันนี้มันยังไม่หมดผงข้นนะครับ ผมจะใช้ผงข้นที่ผมซื้อมาเป็นชุดนะครับผงข้น7 ขีดนะครับผงข้น7 ขีดนะครับเห็นไหมครับ ผงข้น7 ขีด ผมจะ ใช้ทั้งหมดเลยนะครับในเวลาเดียว นะครับ ตามสูตรของเขาเลยนะครับ นี่ครับแล้วผมก็จะเห็นว่าน้ำมันใสนะครับ ผมจะต้องกวนให้มันเข้ากันพอใสปุ๊บเนี่ย เทผงข้นเข้าไปมันจะเป็นใสขุ่นนะครับเป็นสีขุ่นๆนะครับ เห็นไหมถ้าเป็น หัว N7000 N8000 เนี่ย ผมเติมไม่หมดเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลา ถ้าเป็น หัว N70 นะครับผมจะเติมทีเดียวอย่างนี้เยอะทีเดียวอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะ อาจจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับแล้วมันจะทำยากกว่า N8000 นะครับ N8000 มันอ่อนกว่า นะเรามาคนกันเลยครับพี่น้องก่อนอื่นต้องคนให้เขาแตกก่อนนะครับ นี่ครับ หัวแชมพู N8000 1 กิโลนะครับ1 ลิตรหรือ1 กิโลนะครับ แล้วก็ผงข้น5 ขีดนะครับผงข้น5 ขีดถ้าไม่มีก็เอาเกลือแกงของเรานี่แหละครับ นะฮะอันเดียวกันตัวเดียวกันนะครับผงข้นกับเกลือแกงก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าผมซื้อมาเป็นชุดก็ให้ผงข้นมาผมก็ใช้ผงข้นไปเลยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ ตอนนี้จะขาวใส พอผมเติมผงข้นเข้าไปนะครับแล้วก็คนรวมกันเขาเริ่มแตกตัวกลายเป็นสีขาวขุ่นนะครับพี่น้องครับ เป็นสีขาวขุ่นนะครับ นี่ครับเป็นตอนนี้เป็นแชมพูได้แล้วนะครับพี่น้องครับ ในนี้เขาให้ทำถึง10 ลิตรนะครับ นี่ครับทำใช้เองครับพี่น้องครับทำใช้เองนะครับ นี่ครับ ได้แล้วล่ะนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือลาโนลีนนะครับที่ผม ผสม กวนในน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเทเข้าไปเลยนะครับเทให้หมดนี่แหละนะครับ เทเข้าไปเลย นะครับนะครับ แล้วก็กวนนะครับแล้วก็กวน นะครับเห็นไหม ลาโนลีนกับหัวแชมพูกวนให้เข้ากันครับพี่น้องครับ นี่ฮะกวนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันก่อนนะครับ กวนให้มันเข้ากันก่อนครับพี่น้องครับ เนี่ย ทำใช้เองครับพี่น้องครับประหยัดมากนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ของที่มีตรามียี่ห้อนะครับให้มัน เปลืองเงินเปลืองทองนะครับมันสามารถที่จะทำเองได้และก็ประหยัดกว่านะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับมันเริ่มเข้ากันแล้วเห็นไหมครับ เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับมันเข้ากันแล้วนะครับ มันเข้ากันแล้วนะครับมันเข้ากันแล้ว เข้มข้นแล้วครับตอนนี้เข้มข้นแล้วเพราะว่าผมกวนไว้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เสียเวลานะครับผมก็เลยกวนไว้ก่อนนะครับ ต่อไปมีอะไรอีก อันนี้กันเสียนะครับกันเสียผมจะไม่ใช้ เพราะผมจะใช้น้ำหมักแทนนะครับคัดออกนะครับ ส่วนอันนี้ คืออะไร อ๋อ ดีไฮตอนเคนะครับดีไฮตอนเคนะครับเป็น ตัวที่ทำให้เป็นแชมพูนะครับดีไฮตอนเคนะครับ ผมเทเข้าไปให้หมดนี่เลย ดีไฮตอนเคก็คือตัวที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่ทำให้เงา ผมเงาสลวยสวยด้วยหรือเปล่านะครับ เขาทำเป็นละลายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาละลายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ง่ายนะครับแค่เปิด ฝานะครับแล้วก็เทเข้าไปเลยนะครับ เทเข้าไปเลย นี่ครับ ดูซิว่ากวนเข้าด้วยกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้3อย่างแล้วนะครับ1 NT 8000 1 กิโล2ผงข้น5 ขีดนะครับ3ลาโนลิน5 ขีดซึ่งละลายน้ำร้อนไว้แล้วนะครับ4นะครับดีไฮตอนเคนะครับ1,800 ซีซีเอ้ย100เดี๋ยวนะครับผมดูว่าเขากี่ซีซีเขามีบอก180 ซีซีนะครับในขวดเขามี180 ซีซี เป็นดีไฮตอนเคนะครับ พี่น้องอยากรู้ว่าดีไฮตอนเคคืออะไรไป search หาดูได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมไม่อธิบายความให้ยืดยาวนะครับพี่น้องครับ เข้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพยายามจะไม่ใช้ พยายามใช้น้ำให้น้อยนะครับ พยายามใช้น้ำให้น้อยเพราะฉะนั้นผมจะใช้ นี่เลยครับพระเอกที่ทำไว้นะครับนี่คือ นี่ครับน้ำหมักนะครับน้ำหมัก นี่สวยไหมครับ ให้ดูนะครับเป็นน้ำหมัก ลูกมะนาวกับเปลือกมะนาวลูกมะกรูดกับเปลือกมะนาวนะครับที่ผมเคยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่น้องครับ เทเข้าไปเลยครับพี่น้องครับเห็นไหมพอเทน้ำหมักเข้าไปน้ำหมักมันจะมี ความเป็นกรดนะครับ ขออนุญาตเท่านี้ก่อน นี่ครับพี่น้องครับ มันจะมีความเป็นกรดอยู่ นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพอเธอโอ้ยหอมมากเลยครับพี่น้องครับ หอมมากๆนี่ขนาดไม่ได้ใช้น้ำหอมเลยนะมันยังหอมขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเป็นสูตรของผมเองผมกะว่าจะไม่ใช้น้ำนะครับหรือใช้น้ำแต่น้อยน้อยนิดนะครับ แต่ว่าผมจะใช้น้ำหมักแทน ทั้งน้ำแล้วก็แทนทั้ง กันเสียเรียกอะไรนะยากันบูดสารกันเสียสารกันบูดทั้งหลายนะครับ อันนี้ผมเติมไป1 ลิตรนะครับ ลิตรครึ่งนะครับในขวดนี้มันเป็นลิตรครึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเข้มข้นมากเลยตอนนี้นะครับ ข้นมากเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ลูกชายผมปิดฝา ข้นมากเลยนะครับนี่ เข้มข้นมากครับพี่น้องครับ เข้มข้นมาก นี่เห็นไหมพี่น้องครับเข้มข้นมาก ผมคงต้องใช้แบบเข้มข้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เติมอีก1 ขวดนะครับผมเตรียมไว้2 ขวดก็น่าจะพอดีนะครับ นี่น้ำหมัก2 ขวดก็ประมาณ3 ลิตรนะครับ2 ขวดก็ประมาณ3 ลิตร ก็เบ็ดเสร็จก็น่าจะพอดีกับภาชนะที่ใช้กวนนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ พอเติม น้ำหมักเข้าไปนี่มันมีความเข้มข้นมากนะครับ เข้มข้นหนืดมากเลยครับพี่น้องครับ ผมไม่รู้ว่าเขา มันเข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับนี่เป็นสูตร บังเอิญได้โดยบังเอิญครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ทำเพื่อใช้เองครับพี่น้องครับไม่ได้ทำเพื่ออย่างอื่นเลยนะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับทำเพื่อใช้เองนะครับมันเข้มข้นมากครับพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ครับเข้มข้นมากนะครับ เข้มข้นมากนะครับ ยังไม่หมดนะครับต่อไปนะครับ ต่อไป ผงข้น1ขีด นะครับผงข้นไม่ใช่ผงข้น ผงฟอง1ขีดนะครับ นี่ผมเทไปเลยครับเทไปเลยครับ1ขีด นะครับ ผงฟอง1ขีดผมเทผงฟองที่หลังเพราะว่ากลัวเวลาคนแล้วเขาจะฟองเยอะนะครับ จริงๆแล้วแค่น้ำหมักขวดเดียว ก็ สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมมันทำแบบนี้ก็เพื่อว่าให้มันเหมือนสินค้าในท้องตลาดนะครับก็คือให้มันข้นหนืดแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมีฟองนะครับพี่น้องครับ นี่ <coughs> กวนให้เข้ากันนะครับกวนให้เข้ากัน นะครับ ผมจะใช้น้ำหมักแทนน้ำเปล่าไปเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะพอดีพอเหมาะแต่ว่าอาจจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะครับ เติมน้ำอีกนิดนึง โอเค จะได้ล้างเอา <coughs> ขออภัยครับจะได้ล้างเอาลาโนลีนมาด้วยนะครับลาโนลีนที่มันติดอยู่ใน ก้น ภาชนะนี้เสียดายนะครับพี่น้องครับ เสียดาย ผมเทไปทั้งหมดเลย นี่ นะครับเทไปทั้งหมดเลย นี่ให้มันมีน้ำหน่อยเพราะว่าสูตรของเขาจะต้องมีน้ำ แต่ของผมไม่มีน้ำเลยนะครับมีแค่น้ำหมักแทน นะครับต้องให้มีน้ำหน่อยเพื่อ ให้มัน ทำปฏิกิริยากันนะครับพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับ ผมไม่กล้าคนแรงนะครับเพราะว่าผมเติมผงข้นไปผงฟองไปแล้วนะครับถ้าคนแรงเนี่ยมันจะ มีฟองเยอะนะครับพี่น้องครับ มันจะมีฟองเยอะผมก็เลยไม่กล้าคนแรงนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับมันเข้มข้นมากนะครับ มันเข้มข้นจริงๆตัวนี้โอ้โหข้นมากนะครับผมคิดว่า มันน่าจะเข้มข้นไป เข้มข้นจริงๆมันเข้มมาก ตามสูตรของเขาทำได้ถึง15ลิตรนะครับแต่ภาชนะที่ผมใช้นี้ มันเล็กเกินไปนะครับมันไม่ถึง เบ็ดเสร็จก็น้ำที่เติมนี่ก็จะประมาณ1ลิตรนะครับ น้ำหมักอีก3ลิตร ก็เป็น4ลิตรครึ่ง3ลิตร4ลิตรเป็น4ลิตรบวกกับ ที่ผมผสมกับ ลาโนลินไปก่อนแล้ว ประมาณครึ่งลิตรก็จะเป็น4ลิตรครึ่งนะครับนี่ครับ4ลิตรครึ่งบวกกับน้ำยาอีก1ลิตร หัวแชมพู1ลิตร อื่นๆอีกนิดหน่อยก็เบ็ดเสร็จก็ในภาชนะนี้ก็5ลิตรพอดีครับพี่น้องครับลงตัวเลยครับ5ลิตร นะครับ5ลิตร ผมทำข้นกว่าสูตรที่เขาให้นะครับสูตรที่เขาให้ก็คือ10 ถึง 15 ลิตรนะครับที่ทำได้10 ถึง 15 ลิตรแต่ว่าผมไม่กล้าคนแรงนะครับผมก็ นี่ฮะสบายๆค่อยๆค่อยๆนะครับพี่น้องครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปนะครับ เพื่อ มันจะได้ไม่มีฟองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้มันข้นเกินไปผมรู้แล้วว่ามันข้นเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้อง เวลาจะใช้ผมจะต้องไปผสมกับ เอาน้ำหมักมาผสมอีกเป็น1 ต่อ 1หมายความว่าผมตักอันนี้มา1ส่วนผมก็จะเติมน้ำหมักไปอีก1ส่วนนะครับอันนี้ผมจะเป็น เอาเป็นหัว เรียกว่าเป็นหัวแชมพูของผมเลยนะครับ มันข้นเกินไปถ้าใช้เนี่ยมันก็เหลืองเนาะ ต้องเติมน้ำผมจะใช้น้ำหมัก เพื่อให้มันข้นกว่าเดิมนะครับให้น้ำหมัก มาทำงานแทน สารกันบูดนะครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ นะครับผมจะมันยัง เรียกอะไรล่ะ ผงฟองมันยังละลายไม่ดีผมก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับผมยังมองเห็นว่าเขายังละลายไม่ดีนะครับ ผมก็เลยต้อง คนไปเรื่อยคนไปเรื่อยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องใจร้อนก็ แล้วแต่พี่น้องนะครับถ้าเกิดว่าสูตรเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าของผมนะสูตรไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่ผมมาอะแดปเองนะครับ เพราะว่า สูตรที่เขาให้มานั้นไม่มีน้ำหมักนะครับสูตรของผมคือน้ำหมักนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเข้มข้นกว่า สูตร ที่ทางร้านค้าที่เขาทำมาให้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับลองคิดดูนะแค่นี้นะครับพี่น้องครับ ใช้ได้เป็นปีนะครับเป็นปีก็ไม่หมดนะครับพี่น้องจะใช้ยังไงหมดเนี่ย5 ลิตรเนี่ยพี่น้องจะใช้ ถึงเท่าไหร่ถึงจะหมดนะ พี่น้องลองคิดดูนะครับ ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับนี่ นะฮะ ทำไป ทำไปแล้วพี่น้องก็จะเข้าใจเองว่าที่ผมบอกว่าสูตรไม่ตายตัวนั้นน่ะมันคือยังไงเพราะว่าเวลาเราผสมเนี่ยเราจะรู้ว่าขนาดไหนมันถึงจะพอดีนะครับ ขนาดนี้ จริงๆแล้วมันก็ยังเข้มข้นไปแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่านี่คือผมทำเป็นหัวจริงๆหัวที่เอา หัวแชมพูมาผสมกับน้ำหมักแล้วก็ละลายกับลาโนลีน ละลายกับ ดีไฮตอนเคนะครับละลายกับ ผงข้นนะครับก็จะได้เป็นของผม นะครับก็จะได้เป็นของผมแบบนี้นะครับมันก็จะลงตัวเป็นสูตรของผมแบบนี้ นะครับ <coughs> ผมยังไม่ได้เติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ หัวน้ำหอมนะครับหัวน้ำหอมผมยังไม่ได้เติมครับพี่น้องครับเติมตอนท้ายนะครับ หัวน้ำหอมกับ สีผสมอาหารยังไม่ได้เติมนะครับเดี๋ยวผมเติมเลยดีกว่า นะครับ เติมเลยดีกว่า นี่ครับ อันนี้เป็น หัวน้ำหอมกับ หัวน้ำหอมกับสีผสมอาหารนะครับ นี่ครับ จริงๆผมได้สีนี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่าในเมื่อเขาให้มาแล้วผมก็จะลองใช้ไปสักถุงหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราเสียเงินแล้วนะครับลองมาใช้ดูเป็นสีผสมอาหารครับไม่มีปัญหา นะครับ ไม่มีปัญหาเป็นสีผสมอาหาร ผมก็จะลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับสีสันก็เป็นยังไงอ๋อจะเป็นสี แชมพูเข้ากับกะละมังผมเลยพี่น้องครับเนี่ยนะ สีสวยสีสวยพี่น้องครับสีแชมพูสวยนะครับ เข้ากันกะละมังเลยสีสวยมากสีสวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่ผมเติมแค่ซองเดียวนะครับก็ให้มา2ซองนะครับ น่าจะโอเคแล้วซองเดียวเพราะว่าไม่งั้นสีมันจะเข้มเกินไป นะครับเพราะว่าสีของน้ำหมักมันก็โอเคแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ สวยไหมครับพี่น้องครับ สวยไหมครับสวยไหมครับสีแชมพูเชียว หวานแหววเลยนะครับหวานแหววเลยนะครับ คุณสุภาพสตรี น่าจะถูกใจนะครับหวานแหววแบบนี้ น่าจะถูกใจคุณสุภาพสตรีนะครับ <laughs> คุณสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับที่ดูช่องของผมอยู่ ลองไปทำดูเองนะครับและจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ต้องเชื่อผมจนกว่าพี่น้องจะได้ทำเองนะครับ จนกว่าจะได้ทำเองได้พิสูจน์เองนะครับ <coughs> มันสามารถทำได้ถึง20 ลิตรนะครับผมวัดด้วย คาดคะเนด้วยสายตานะครับเพราะมันยังมีความเข้มข้นอยู่นะครับตอนนี้ ในกระมังนี้ก็ประมาณ10 ลิตรนะครับน่าจะเติมน้ำได้อีก10 ลิตร น่าจะเติมน้ำได้อีกสัก10 ลิตรนะครับ ก็พอดีกับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าผมทำอันนี้เป็นหัวเชื้อไว้นะครับเวลาผมจะใช้ผมค่อยไปผสม น้ำหมักของผมเพิ่มเพราะผมทำน้ำหมักไว้เยอะนะครับผมจะใช้น้ำหมักแทนน้ำนะครับพี่น้องครับ แล้วมันก็จะเข้มข้นนะครับเห็นไหมพี่น้องครับสีสวยมากนะครับสีสวย สีแชมพูหวานแหววเลยพี่น้องครับ หวานแหววเลยนะครับ ผมคนอีกนิดนึงนะครับยังไม่ละลายดีนะครับสีก็ยังไม่เข้าไปทั่วนะครับ โอเคนะครับต่อไปอันนั้นเก็บไว้ก่อนนะ ต่อไปคือ หัวน้ำหอมนะครับ หัวน้ำหอม <coughs> ขออนุญาตแกะหัวน้ำหอมนิดนึง หอมมากนะครับผม ให้ตามสูตรเข้าไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมทำเป็นหัวเชื้อไว้นะครับผมเทไปหมดเลยในขวดนี้ ขวดนี้ก็น่าจะประมาณ เท่าไหร่ดีล่ะ <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่ลูก เนี่ยขวดแค่นี้ไม่รู้ว่ากี่ออน น่าจะ5 ออนได้นะครับเติมไปแล้วโอ้ยหอมมากน้ำหอมก็ทำได้หอมมากนะครับ นี่พี่น้องครับเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับสีสวยกำลังงามเลยนะครับ สีสวยกำลังงามเลยสีแชมพูกะละมังก็สีแชมพู น้ำ แชมพูก็เป็นสีแชมพูนะครับสวยงามน่าใช้มากครับพี่น้องครับเข้มข้นนะครับ เข้มข้นมากนะครับ ตามสูตรที่ก็ให้มานะครับก็บอกว่า <coughs> N70 หัวแชมพู N70 แต่ผมเปลี่ยนเป็น N8000 นะครับเพราะว่า70มันแรงเกินไปนะครับ1กิโลนะครับแล้วก็ดีไฮต้น K 2ขีดนะครับ ผงฟอง1ขีดน้ำหอม1ออนอ๋อ1ออนครับพี่น้อง <coughs> แล้วก็กันเสีย15 ซีซีแต่ผมไม่ได้ใช้ ลาโนลีนนะครับลาโนลีน1ขีด แล้วก็น้ำสะอาดอีก10ลิตรนะครับผงข้นอีก5ขีดนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็ตก เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ18ลิตรเบ็ดเสร็จตก18ลิตรนะครับพี่น้องครับ ตก18ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นตามที่ผมคำนวณด้วยสายตา จากกะละมังอันนี้ก็ประมาณ10ลิตรนะครับผมสามารถเติมน้ำได้อีกเท่าตัวนะครับนั่นหมายความว่า จุลินทรีย์นะครับน้ำหมักจุลินทรีย์ทั้งหลายที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อได้เพราะว่า ในนี้ผมทำเป็นหัวไว้เฉยๆนะครับทำเป็นหัวแชมพูไว้นะครับละลายเป็นน้ำให้มันเข้ากันไว้นะครับ ให้มันเนียนนะครับให้มันเนียนให้นานเลยนะครับก็จะได้เนียนนะครับ อันนี้ยิ่ง ทำไว้นานเขาจะยิ่งเนียนนะครับยิ่งเนียนยิ่งสวยนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับหลังจากที่ คนเสร็จแล้วผมก็ ต้องทิ้งให้เขา เรียกว่าอะไรล่ะ ให้ฟองมันยุบก่อนนะครับให้ฟองมันยุบก่อนแล้วค่อย ใส่ภาชนะ นะครับค่อยใส่ขวดใส่ภาชนะเก็บเอาไว้ใช้นะครับพี่น้องครับแค่นี้ ผมใช้ได้เป็นปีนะครับเป็นปีก็ไม่หมดนะครับ คำนวณดูแล้วเป็นปีก็ไม่หมดนะครับพี่น้องครับ ลงทุนไปประมาณ200บวกลบนะครับซื้อ หัวแชมพูเป็นชุดมานะครับประมาณ200นะครับประมาณ200บวกลบผมไม่บอก จำนวนที่แน่นอนนะครับประมาณ200บวกลบพี่น้องลองคิดดูสิครับ เนี่ย มาทำได้เป็น10 ลิตร20 ลิตรเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่เราไปซื้อเขาเนี่ย ถ้าไปซื้อเขาเนี่ย พี่น้องต้องใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย ปริมาณเท่านี้พี่น้องลองคำนวณดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับพี่น้องครับ ถ้ายังไม่ได้ ทำเองไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ ในคลิปถัดๆไปนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับหวังว่า คลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่า คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้หาหนทางของตัวเองนะครับในการ ประหยัดนะครับนี่คือหนึ่งในการประหยัดนะครับ การอยู่แบบพอเพียงนะครับไม่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ย ผมคิดว่า1,000ก็ไม่อยู่นะครับน่าจะตก 3-4 พันแล้วมั้งเนี่ยนะครับพี่น้องครับ คำนวณด้วย คร่าวๆนะครับ20 ลิตรก็น่าจะตกถึง 2,000 บาท 3,000 บาทถ้าไปซื้อเขาแต่เราทำเอง เยอะแยะเลยครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ คลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ